เดี๋ยว หันหน้ามาหน่อยสิคะเมอร์เมดน้อยรึบ สวย ใส่เอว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  จับระเบียบหางหน่อยนะคะเมอร์เมด
I am mermaid.
ตกลงชีวิตเมอร์เมดดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีเหรอคะ ขยับร่างกายอะไรไม่เห็นได้เลย เมอร์เมดดีไหมนี่ทุลักทุเลมาก เอาเมอร์เมดเล่นนะ จับเมอร์เมดล้างน้ำค่ะ แล้วถอดเกล็ดด้วยดีไหมนี่ <laughs> วันนี้ใส่ลงกระทะทอดกินเลย
You are the water monster.
ยังไม่ต้องลงกระทะทอดเมอร์เมดก็ร้องจากแล้ว โอ้พริ้วเหมือนนางเงือกจริงๆเลย